ร้อยหนึ่งเก้า
อืมสองห้าหนึ่งเก้า
แม่น
อายุ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ซื้อไว้เนี่ยสี่แปดสี่เก้าเนาะ
นี่แม่น้องบีเนาะ
แปดสี่เก้าซื้อไว้เนี่ย
ซื้อไว้เนี่ยสี่แปดสี่เก้า
เท่าใดก็ครับอายุ
ถ้าว่าไรอันนี้ก็สี่สิบแปดเต็มล่ะแต่ว่าแต่ว่าหากซื้อไว้โลดสี่แปดสี่เก้าเนาะย่านมันเพี้ยนเนาะ
สี่แปดนี่เห็นคนให้มาหลาย
แม่น
หลายงวดพระท่านได้ออก
แม่น
อาจสิมางวดนี้ก็ได้เนาะ
อายุสี่สิบแปดเต็มเนาะ
จ้ะ
ย่างสี่สิบเก้าเอาเอาสองตัวนี่ละ
อันผู้ใหญ่ อันผู้ใหญ่เด็
แต่น้องน้องบีบอกว่า มีซีได้บ้างหัน
มีซีแมนมีซี
ก็เลย
เพราะว่าอันแม่นี่เกิดพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเก้า
อืม
มันก็สิพศประมาณสี่สิบแปดมันก็สี่แปดสี่เก้าไปโลดเอ้า
เอาสี่แปดสี่เก้า
พศเกิดกันนาส่วนนี้ผู้ใหญ่
แม่นน้องบีน้องบีก็บอกว่างวดนี้มักเลขสี่ว่าสั่น
เอาเพิ่นเพิ่นฝันเห็นแม่ติ
ครับ
แม่นจ้ะ
ฝันเห็นแม่
เพิ่นฝันเห็นแม่ว่าซั่น
ฝันเห็นแม่เพิ่นก็เลยว่า
อายุแม่เท่าใดสินะ
สี่สิบแปด
อ๋อสี่สิบแปด
เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้า
ครับ
สองห้าหนึ่งเก้าน้ำเด้อพี่น้อง
สองห้าหนึ่งเก้าบัดนี้มันสิมันก็สิสี่สิบแปดนั่นตัวเพราะว่าถ้าบ่นั่นก็สิสี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้าเกิดสองห้าหนึ่งเก้า
แม่นสองห้าหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้าพศเกิดแล้วก็อายุก็สี่สิบแปดเนาะ
แม่น
สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าอ่ะพี่น้อง
บีก็ให้สี่เนาะ
ใช่
อ่าน้องบีให้มาตัวหนึ่งแล้วคือสี่
อ่าสี่ตัวเดียว
ก็คือแม่ก็พอดีสี่สิบแปดสี่สิบเก้าอย่าลืมพศเกิดน้ำเด้อสองห้าหนึ่งเก้า
แต่ว่ามื้อเช้านี่ผู้ใดนอนนั่งอยู่นี่เพิ่นว่าเลขสิมาสี่
นั่น
บอก
ให้อันอีหยังอีหยังเพิ่นเว้าอยู่นี่เพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นว่าเลขสิมาสี่เนี่ยเพิ่นนั่งอยู่เนี่ยอันลืมลืมเพิ่นล่ะเพิ่นว่าเลขงวดนี้มักสี่โอ้โอ้ปานิด
อ๋อมันตรงกันทัศนะ
เออเพิ่นว่าเลขงวดนี้มาสี่อันไอ้พ้องเพิ่นถามมื้อเช้านี่บัดนี้นี่พอดีอันเพิ่นว่าเลขแต่ว่าเจ้าจับเอาเด้อข่อยฮู้แต่สี่ว่าซั่น
อืมครับ
แต่ว่าสิสี่หยังก็บ่ฮู้เนาะ
จ้ะ
ครับขอบคุณแม่น้อง
ขอบคุณแม่น้องบีจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีพี่พี่ค่ะ
ครับผมสวัสดีสวัสดีหอด เอฟ ซี นะ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะมื่อนี้คือมาหลายแต่มัน
สามสิบกล้องมาเนี่ยสามสิบกล้องได้ไหมเหรอยังอีก
เดี๋ยวมัน
แจ้งข่าวเทื่อเดียวเทื่อเดียวเลยแจ้งข่าวว่าวันไหนนะครับจ้ะ
แล้วไป
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกเพจน้ำเด้อค่ะเด้อ
จ้า
จ้าค่ะ มันมัน
มื้อนี้สิมาถามน้องบี้เลยแหละเนาะว่าสิมือมือที่ว่าแม่ครูแอ๋วสิมาแล้วก็น้องบี้ก็สิได้ เฮ็ดพิธีมื้อใด
ค่ะ
แล้วสิได้ขอตัวเลขกับ อ่า เรือโบราณนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะ
ครับ มา มาให้น้องบีแจ้งข่าว
ค่ะ ช่วงนี้แม่ครูก็ไปพม่าอยู่เนาะค่ะ ไปเฮ็ดเกี่ยวกับธุรกิจอยู่
ครับ
ก็สิเป็นการทำพิธีเฮ็ดวัน วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ อ่า เป็นวันที่ยี่สิบเก้า
อืม ครับ
ก็เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อนเลขออกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ให้พี่ๆติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่า ติดตามเบิ่งไว้ว่า อ่า สิ สิได้ตัวใดอีก
ครับ
ก็งวด งวดที่แล้วก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สำหรับผู้ ผู้ที่หลายๆคนที่ติดตามบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันไปเข้าเลขบักเขือเนาะค่ะ
ครับ อืม
ก็เป็นเลขบักเขือก็ขอไว้ตั้งแต่วันที่ห้าเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปมันอาจสิยาว
ครับ
ไลฟ์สดเนาะ พี่ๆเพิ่นถ่ายไว้ก็มีได้อยู่กับแม่ครูบอกเป็นสองหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มื้อที่ว่าเราจะพิธีบวงสรวงก็เขียนให้อยู่สองหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันมี อ่า อาจสิ อาจสิบ่เห็นหรืออาจสิบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ
ตัวมันสิน้อยนิดหนึ่งบ่
แม่นค่ะ มันก็สิพากันไปเน้นเลขธูปอยู่บ้านคือกันค่ะเพิ่นเพิ่นก็พากันนั่นไปเน้นเลขธูปหลายคือกัน
<chuckles> ครับ
ก็เลยบ่ค่อยได้คือกัน
อืม
ก็ ก็บ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นให้ใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นั่นล่ะก็จั่งหล้าล่ะก็อยากเฮ็ด อ่า เป็นพิธีกรรมความเชื่อเนาะค่ะเนาะ ของหล้าของแม่ครูเฮ็ดกับเรือโบราณเนาะค่ะเนาะ เป็นพิธีกรรมความเชื่อ
ครับ
ก็บ่รู้ว่าเลขมันสิมาตัวใด อ่าสิออกตัวใดแท้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าแต่ก็อยาก
ครับ
อ่า ให้ผู้พี่ๆเพิ่นติดตามหรือคนที่ว่าแสวงหาโชคลาภคือกันนำหล้าก็อยากให้เพิ่นได้นำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ได้นำบ่ได้นำก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอาไว้ท่าลุ้นกันใหม่ เอากันใหม่เนาะค่ะเนาะก็ถ้าเพิ่นให้เพิ่นหยังจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
บางเที่ยก็อยากให้ตรงตรงอยู่ แต่ว่าก็ต้องอาศัยเพิ่นเนาะค่ะ ขอนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดก็เอาตัวนั้น <laughs> ค่ะ
ครับ
เลขก็อาจสิมีให้ก็มีหลายตัว อาจสิมีหลายตัวแหน่ ก็ให้พิจารณา อ่า ศึกษาซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ บางบางคนเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็สิได้อยู่
ครับ
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ทันได้ถนัด บ่ทันได้เก่งปานใดก็ซื้อเอาเสี่ยงโชคก็มีได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะค่ะ <laughs> ก็ให้พี่ๆติดตามไว้
ครับ
แม่ครูแอ๋วจะมาหาหลายเฮ็ดนำกันกับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ อยู่เรือโบราณนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เอ่อ หลาคิดว่าน่าสิเป็นช่วงเย็นเนาะค่ะ
เวลา
ช่วงเย็น
ช่วงเย็น
เพราะว่ากะว่าจะเฮ็ดตอนกลางคืน
อืม
อ่า กะ อ่า กลางคืนขอคิดว่ามันสิ มันสิอาจสิสื่อสารได้ สิบ่ได้เฮ็ดพิธีใหญ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็สิแต่ว่าสิขอเลขคือเก่าจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับ
ช่วง
ยี่สิบเก้าตรงกับวันจันทร์
ช่วงดึกดึกนะคะ
อืม
แม่น ช่วงดึกดึกก็สิขอกันจั่งซี้นะค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า
ว่าสิได้ตัวใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดว่างหั้นก็มีคน คนถูกอยู่ค่ะ
อืม
อ่า รอบนอกกับหมู่หล้ากับหมู่แม่ครูทางบ้านทางหยังที่เพิ่นรู้ติดตามนำกันน่ะก็ได้อยู่ค่ะ สองหนึ่งเนาะค่ะ ได้นำกันอยู่จั่งซี้นะ
ครับ อืม
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ พอดีเพิ่นมาทำบุญ <laughs> เพิ่นมาส่งอีก <laughs> ก็มีคนมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
อยู่เรือโบราณ อ่า หล้าอยากว่าถ้าแม่นผู้ใดมาได้ก็อยากให้มาเนาะค่ะ เนาะมาขอเองเบิ่งเป็นเลขลาวจังซี่อ่าแม่ย่าเรือโบราณเพิ่นก็ให้เด้อค่ะแล้วคนกับบ้านจังซี่เอ่อเฮาลำบากตกทุกข์ได้ยากอันใดก็ลองขอเพิ่นเบิ่งจุดขอเองเบิ่งหาเพิ่นให้จังซี่นะค่ะถ้าบ่ผ่านผู้ใดแล้วแต่ดวงเนาะค่ะดวงไผดวงมันหาได้นำกันค่ะ
เพื่อนบ้านเนาะ
ค่ะ
หลังหลังจากเลขออกมาแล้วจนฮอดขณะนี้ยังยังมีฝันมีหยังฝาก เอฟ ซี ขึ้นไหมบ่
เออหลังมีฝันอยู่มื้อนึงแต่ว่าอันนี้ฝันมันมันฝันเหมือนเหมือนเห็นคล้ายๆเห็น เห็นเป็นเหมือนแก้วแหวนเงินทองเป็นทองเป็นหยังสินะคะ เห็นตอนนั้นที่เห็นที่ไปน้ำกันรู้สึกว่ามันเป็นแม่น้ำเห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านลุงเนาะแล้วก็เห็นหน้าแม่ เราก็เห็นหน้าคนหลายๆเนี่ยแต่มันมีแม่น้ำแล้วก็เอ่อนึกไปเหมือนคล้ายๆเขาไปได้แหวนเงินทองนี่อย่างสักอย่างนี่แหละค่ะประมาณนี้ล่ะจำได้แค่ประมาณนี้ แต่ลึกๆมันจะมีหลายกว่านั้นอยู่แต่ตื่นมามันมันจำได้ประมาณนี้นะคะเข้าโค้งได้ประมาณนี้ฝันแค่เท่านั้นแหละค่ะแค่เดียวปกติหลานเป็นคนหลับหลับสนิทแห้งบ่เคยฝันหลับเลยนอนนี่หลับยาว
ตอนนี้แม่เนี่ยถามอายุแม่นี่หน่อย
พอแล้ว
แม่นะผู้ใหญ่บ้าน
ลองตีเบิ่งหล่ะกับผู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ
แม่ที่อายุบ่อายุแม่อายุผู้ใหญ่บ้านบ่
ก็บ่ฮู้คือกัน
ผู้ใหญ่บ้านอายุประมาณเท่าไหร่
แม่ล่ะอายุเท่าไหร่ประมาณ
บ่บ่บ่หล่ะบ่แม่ตัวใด
ของแม่เด้
ประมาณนั้นล่ะ ผมอาจจะไปถามแม่เพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวไปถามแม่
หลาหลาว่างวดนี้เลขมันอาจสิมีสี่ล่ะแต่แต่ว่าให้ไว้แค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
แม่นตัวเดียวพอแค่สี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
ค่ะ
สี่ตัวเดียวนะครับ
แค่นั้น
ตัวเดียว
แต่ก็สิบ่เว้าอีกเด้อค่ะถามหลา
ถามถามถามหลาเด้อ
อีก
เดี๋ยวสิวันที่ยี่สิบเก้าค่อยมาเอาตัวเต็มกันครับผมเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าค่อยมาเอาตัวเต็มกันกับหลา
ค่ะ ค่ะ
น้องบี
ไม่ใช่ตัวไหนก็
สี่
สี่
ตัวเดียวงวดนี้
สี่ตัวเดียวก่อน
มาเดียวพิมพ์ซีหรือพิมพ์คำว่ารอด้วยนะครับพิมพ์ไม่รอนะครับรอติดตามวันที่ยี่สิบเก้า
เอาไว้
ยี่สิบเก้าเปิดเผยแน่นอน
แม่นค่ะ
ยี่สิบเก้าเปิดเผยแน่นอน
ค่อยมาตามใหม่อีกเทื่อหนึงเนาะ
สีอะไร
ก็แจ้งไว้ว่า เอฟ ซี ที่รอตามแม่ครูแอลครับน้องบีไว้เนาะนะครับอืมงวดที่แล้วสองหนึ่งตรงๆเลยเด้
ค่ะ
เอ่องวดนี้รอตาม
งวดที่แล้วคนกระถือน้ำลาย
ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆอันที่ติดตามเนาะค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆเพจที่เพิ่นบ่เห็นน้ำเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้เห็นเลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะค่ะเนาะที่บ่ได้น้ำนะค่ะคิดเห็นใจอยู่ตั้งแต่เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณน้องบี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมทิ้งท้ายกันด้วยจังสี่แหละ
รอวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะยี่สิบเก้าว่าติดตามเทียน
เป็นวันจันทร์ครับ
ค่ะ
ตอนเย็น
ช่วงทั้งแรงเนาะ
ค่ะแรงค่ะ
ตอนเย็นตอน
จะเอาแบบขังๆเลย
เอา
เอาแบบว่างเลยน้องบีว่าง
เอาแบบ
เอาแบบที่ขังๆนะคะ
ขังๆเลย
ขังๆเลย
ครั้งครั้งอีนี้ก็เอาซุมมานำเด้อ
แม่ค่ะพ่อแม่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่ๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกเพจค่ะขอบคุณค่ะ